สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ Fomostz นะครับ ในช่อง Fomostz Channel นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ Fomostz เปิดช่องวันแรกเลยสำหรับวันนี้นะครับ Fomostz ก็จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูว่าเวลา Fomostz จะออกไปข้างนอกพบปะผู้คนแต่ละครั้งเนี่ยผมมีการเตรียมตัวแล้วก็มีการแต่งหน้าทำผมยังไงนะ อย่างแรกเลย เราก็จะมาเก็บผมกันก่อน แล้วก็เอาผมขึ้นเลยครับ ผม Fomostz เป็นคนผมอยากโศกนะ แล้วก็มันจะเก็บง่าย พอเอามือจับๆมันก็ง่ายนิดเดียวขึ้นมามันก็ขึ้นเลยนะคะสำหรับใครที่ผมตรงเนี่ยอาจจะต้องใช้ไดร์กับหวีช่วย เนี่ยของ Fomostz พอจับมันขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ใช้นี่เลยสเปรย์ของ MAC นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะใช้ตัวนี้ lauramercier ตัว Pure Canvas Primer ตัวนี้จะมีกันแดดในตัว 30 UVB UVA
PA บวกบวกบวกก็ทาไปเลยหลังจากที่เราทา primer นะครับ มันก็จะช่วยเบลอรูขุมขนเราให้ช่วยเรื่องของเครื่องสำอางติดทนทั้งวัน
ต่อมาก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ ผมก็จะไม่ลงรองพื้นนะครับ เพราะว่ามันจะหนักหน้าเกินไปนะ
ก็ลงใต้ตา เพราะจะมีปัญหาแค่ช่วงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันเป็นรอยคล้ำตรงสันจมูกนิดนึง ไม่ค่อยมีรอย อันนี้ของ Maybelline Fit Me เบอร์ 20 แล้วก็จะใช้แปรงแบบนี้ อันนี้เป็นของ Tarte นะครับ เกลี่ยไปเลย ไหมใต้ตาเราก็จะดูสดใสขึ้น
เราก็จะใช้ตัวเป็นตัวแป้ง แป้งตัวนี้ เราจะใช้เป็นแป้งฝุ่นนะครับ แป้งฝุ่นของ lauramercier เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัว Translucent มันจะเป็นไม่มีสีใช้แค่นิดเดียวนะ
แบบนี้แตะตัวนี้นิดเดียว แล้วก็ไว้บนฝานะครับ เราแค่ทัชลงไปแบบนี้นะครับให้ทั่วๆหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เซตคอนซีลเลอร์แล้วก็ ช่วยควบคุมให้หน้ามันระหว่างวันนะครับ แค่นี้
ต่อมาจะเป็นแป้งผสมรองพื้นสำหรับโฟมใช้ตัวนี้นะครับ เป็นของ rancosmetics เบอร์ R33 ครับ
อันนี้เป็นของพี่น้องฉัตรเนาะ แล้วก็ เบาๆแค่ เน้นส่วนที่เราแบบอยากปกปิดกับส่วนที่แบบหน้าเรามันนะ เพราะว่าจะไม่ใส่ทั่วหน้านะแค่ใส่แค่แบบบางส่วน บางช่วงนี้แค่นี้ นะครับ แป้งตัวนี้มันดีนะมันแบบยังดูเป็นความมีผิวอยู่มันไม่แมทเกินไปมันมีความแบบ ธรรมชาติ
ส่วนต่อมาเราก็จะทำเป็น contour กับไฮไลท์ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ Tarte Pro Glow
เราจะใช้สีนี้ ชื่อสีสคูปเหรอ เราแตะแค่นิดเดียวนะแค่นี้คือใช้ได้ทั้งหน้าเลย สีมันชัดมากแล้วก็พอได้สีติดเยอะใช่ไหมเราก็ขอออกนี้ มาใส่ตรงนี้เห็นไหมสีชัดมาก สันกรามให้หน้าดูเล็กลง แล้วก็ใส่ที่สันจมูกปีกจมูก ใส่แค่นิดเดียวก็พอ ลากมาถึงตรงนี้นะหัวตาตรงนี้นิดนึง เอามาใส่สีตานิดนึงนะ เท่านี้ก็ได้ละ
ต่อมาเราจะมาใช้ตัวไฮไลท์ เป็นตัวนี้นะครับ ของ Hourglass
เราก็จะมาลงส่วนนี้ที่แสงตกกระทบนะแล้วก็ดูตามใช้สีนี้ ใช้จนแบบถาดเป็นเห็นหลุมละอันนี้เป็นตัวรุ่นเก่านะครับ5หลุมถ้ารุ่นใหม่มันจะมี6หลุมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใส่ตรงปลายจมูกสันจมูกตรงนี้ก็จะงอยปาก ปลายคาง ส่วนไฮไลท์โฟจะทำแค่ส่วนนี้นะคะเพราะว่าโฟเป็นคนมีแบบหน้าแก้มแบบเวลายิ้มเห็นไหม มันเห็นชัดถ้าเรายิ่งใส่ลงไปมันจะยิ่งชัดส่วนตรงนี้โฟมาบุบลงไปมันก็จะช่วยให้เวลาถ่ายรูปเราแบบดูหน้าขมับเต็มอย่างเงี้ยนะ แค่นี้
เราก็จะแอบปัดแก้มนิดหน่อย ปัดแก้มจะใช้เป็นสีนี้ของ 4U2
เป็นสี LM8 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงนี้หรือเปล่าใช้จนเย็นหมดแล้ว แล้วก็จะแตะแค่นิดเดียว ให้ออกสีแค่นิดเดียวนะนี่พอ แค่นี้
ต่อมาเป็นตัวของคิ้ว ซึ่งคิ้วของโฟมเนี่ยจะมีขนคิ้วเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ มาปัดนะครับ ปัดให้มันตั้งขึ้น ให้ไปเป็นทางเดียวกันอย่างนี้
ก็เราจะใช้สีที่ติดอยู่ปลายแปรงนะเพราะโฟเป็นคนที่แบบไม่เขียนคิ้วเลยจริงๆปกติก็คือเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าแต่งให้ทุกคนดูเราก็จะเติมหางคิ้วให้มันเข้มขึ้นเราจะไม่จิ้มสีใหม่นะ ใช้สีที่ติดปลายแปรง ให้มันเต็ม ไม่จิ้มสีเพิ่มนะเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบเขียนคิ้วด้วยเพราะว่ามันดูแก่นะปกติผมก็จะไม่เขียนคิ้วเลย พอคิ้วเต็มขึ้นมันก็จะถ่ายรูปคิ้วเราจะไม่แหว่งนะเวลาเราเขียนคิ้ว
ต่อมาเราก็จะใช้เป็นตัว มาสคาร่าที่แห้งแล้วนะ ของ Maybelline ที่แห้งแล้วแบบนี้ สีดำตัวนี้
ถ้ามันรู้สึกเป็นก้อนเราก็เอาแปรงเปล่ามาปัดเขี่ยให้มันไม่เป็นก้อนเนาะ แบบนี้เท่านี้เลย แล้วเราก็สามารถเอาสเปรย์เซ็ตหน้าได้เลย
สำหรับปกติแล้วเนี่ยโฟมก็จะไม่ค่อยทำอะไรกับผมนะโฟมก็จะทำอย่างเงี้ย
เอาลงอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย สุดท้าย
เราก็จะมาทาลิปกัน ลิปที่โฟมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Diorbackstage ตัวนี้
แล้วก็เอานิ้วแตะเลยสีตัวนี้ สีมุมล่างสุดนี้ผสมกับสีตรงกลาง สีออกมาอย่างนี้
สำหรับวันนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วสำหรับการที่ Fomostz มาแต่งหน้าทำผมให้ดูว่า Fomostz เนี่ย ในแต่ละครั้งที่จะออกไปข้างนอกพบปะผู้คนน่ะ Fomostz มีการแต่งหน้าทำผมยังไงนะ อยากให้ Fomostz ทำคลิป อะไรต่อไปสามารถคอมเมนต์ได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปแรกถ้าผิดพลาดประการใด Fomostz ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยผมก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ บ๊ายบาย